สบายดีสบายดีมาทุกคนเนาะวันนี้อยู่กับช่องน้องรจนาลองสารกับช่องไอ้น้องละ
ลีส <laughs> ไม่มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แย่งกันพูด โอเคค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เปิดช่องใหม่เนาะ เจอกับน้องรถอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องรจนาลองสาร
แล้วก็ลี่สาวลาวลองสารนะทุกคน
วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ มีพี่ๆ FC ว่าให้น้องรถ ถ่ายคลิปพูดภาษาไทยหน่อย ภาษาลาวฟังออกบ้างและก็ไม่ออกบ้างนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะ มื้อนี้เราจะมาทำคลิป อยู่ในเรือนเรานี่แหละค่ะ ว่าจะถ่ายคลิปอะไรนะ
ของไซส์ที่อัน
ที่นิยมใช้ที่สุด และก็ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของคนลาวนะคะเดี๋ยว
ในครัวเรือน
ในครัวเรือนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทุกคนชอบใช้และก็ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเลย ก็คือขาดไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะถ่ายในเรือนเรานี่เลยค่ะ ถ่ายแบบ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบยุ่งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรือนน้องรถไม่มีเรือนครัวนะคะ ก็จะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ้งนำกันเลยเนาะทุกคนไป เดี๋ยวจะให้น้องลีเป็นพรีเซนเตอร์ก็แล้วกัน จะจับกล้องเหรอ ไปมาทางนี้ มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนครัวของน้องรถนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรือนน้องรถไม่มีเรือนครัวนะคะ
เราก็กำลังจะแบบมีแผนทำอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดมาแล้วกะ
เดี๋ยว ก็เลยว่า
แม่น
ปะก่อนเนาะ
ตอนโควิดบุมาฝนตกบัดนี้
แม่นเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรือนครัวเราก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือเรือนครัว
อันนี้ก็คือที่ไว้สากแบบอันนั้นเลยนะคะ
ของเฮาเนาะ อันนี้ก็คือที่ไว้สาก เราว่าเราจะมารีวิวเครื่องไซส์โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีวิวเรือนครัวเราก่อนแล้วค่อยไปต่อเครื่องไซส์นะคะ อันนี้คือที่ไว้สากนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือที่ไว้แบบนู่นนี่นั่นมะยะมะยะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่วางหม้อ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เรือนครัวเรา เวลาฝนตกมาก็เปียกหมดแดดมาก็ส่องนะคะ ทุกคน
มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอันแรกกันเลยเนาะ
นี่ค่ะ
อันนี้
คืออะไร
ก็คือกะปินะคะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นของไทยหรือของลาวของไทยเนาะ
อันแรก โอ้ของไทยพอมีภาษาไทยนี่
นี่ กะปิ อันนี้นะคะ
ตรามะนาว
อันนี้ก็คือถ้าตำมะละกอนะคะ ถ้าขาดก็คือไม่
ไม่อร่อย
บ่แซ่บเลย
แม่น
แม่ต้องบ่ขาดเนาะบ่ขาด ถ้ามีแบบมีงานมีอันนั้นอันนี้คนอยู่ลาวหรือว่าอยู่ลองสานนี่แหละนิยมแบบกับใหญ่ๆเลยนะกับใหญ่ๆเลยไปใช้
แม่น ส่วนหลายเขาเจ้านิยมใช้แบบนี้ แบบอื่นก็บ่ค่อยจะเห็นนะคะ ก็กามะนาวนะคะ
แม่น
ทุกคน
อันนี้นะคะหนึ่งนะคะ
หนึ่งแล้วนะคะ
แต่ก็อันนี้ไม่ใช่ อันนี้
อันนี้ก็ไส้ น้ำมันพืช นี่ไง อันนี้ก็น้ำมันพืชนะคะทุกคน น้ำมันพืชก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็
แม่น น้ำมัน
หนึ่งสองก็น้ำมันพืชนะคะ
ใส่จืนนะคะ
ใส่ทอด
ใส่ทอด
แล้วก็
แล้วก็สามก็คืออันนี้
น้ำซอสมะเร็น
น้ำซอสมะเร็นนะคะ อันนี้คือเคยกินครั้งแรก ปกติเราจะใช้เป็นตัวอัน
ตัวทึก <laughs> แพงตัวนี้มันเป็น10,000ว่าแซ่บตัวนี้แบบ
ตัวทึกนั่นเนาะ อันนี้แพงก่อนวะ ใส่13,000
แม่นว่าใส่แทนน้ำจิ้มเป็นลูกชิ้นเลยก็ได้
อันนี้เราก็จะชอบใส่ติดบ้านไว้เพราะว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เราชอบกิน
อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ล่าสุดอันนี้คืออันที่สามนะคะ แล้วก็ล่าสุดอันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
<laughs> หมดแล้ว
แบบอันนี้ใช้ได้หลายอย่างเลยนะทางผัด
ใส่ แม่น กินกับข้าวก็ได้จำเด็กน้อยมัก
กินหลานก็มักกินจ้ำกับข้าวแล้วก็เวลาอันคั่วก็ใส่แล้วก็เวลาผัดอันเดียวก็ผัดเด้อ
ผัดผักพวกผัก
บ่อันนี้นะ
ผัดข้าวผัด
แล้วก็ข้าวผัดแล้วก็แต่งส้มกิน
ก็ใส่
คนลาวมักอันเอาน้ำอันนี้นะอันเฮ็ดน้ำแจ่วส้มเฮ็ดน้ำแจ่วแต่งน้ำส้มกินนะคะ
สี่ก็คือแม็กกี้
อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็หมดแล้ว
แล้วก็อันมีอีกไอ้หนึ่งที่คนลาวมักก็คือภูเขาทอง
อืม
ภูเขาทองหันคนแบบอันนั่งกำหันเพิ่นสิมักไซแล้วก็พอคดก็มักตัวนั้นน่ะ แต่ว่าน้องลีมักไอ้นี่หลายกว่านะ
ตะกี้มีแต่ตัวนั้นเพราะว่ามีตัวนี้มาแล้วก็
ตัวนั้น
ใส่ตัวนั้นบ่ค่อยมากินแล้วมากินตัวนี้
แถมจอกน้ำเด้อตัวนี้แถมกาแฟนะคะ แล้วก็อันนี้อันที่ห้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็อันที่หกนะคะ ก็คือ อันเดียวก็
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมนะคะ
ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ แบบ
ใส่คั่วใส่ผัดแล้วก็ใส่อบจะแซ่บ
อันนี้ก็คือไม่ขาดครัวเลย
นะคะทุกคน อันนี้เรารีวิวอยู่ที่ครัวเราเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ
แม่น
ส่วนหลายครัวแต่ละเหือนก็ต้องมีแบบนี้แหละ
มีแบบนี้เลยแต่ว่าเขาขาดอันนึงเนาะก็คือน้ำปลาเนาะ
น้ำปลาเราหมด
น้ำปลามืด
เอาอีพ่ออันนั้นว่ะ
อีพอเอ็ดอันปลาแดกพอโคตรนี้ใส่ปลาแดกนี่ต้องได้ใส่เทือละครึ่งแก้วใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวนี้ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วเมื่อสวยดิฉันก็
ซื้อมาสองอันเดียวก็สองแก้วนะคะ
<laughs> เมื่อ สองแก้วเมื่อสวยนี้ฉันก็เอาวางไว้ตรงนี้หมดแล้ว
อันนี้ก็คือ
มาม่า
แบบขาดเหือนน้องลี่กะอันนี้ก็ขาดได้อยู่เนาะแต่ว่ามักกิน
อันสิ่งที่มากิน
อันนี้มักกินนะคะ
อันนี้แบบว่าซื้อมาไว้กินซื่อๆแต่ก็โดนๆซื้อมาเทื่อนึง
นี่นะ อันนี้มักอันนี้ก็มักเด้ออันนี้นะไวๆนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดก็คือผงชูรสนั่นเอง
อันนี้ต่อมา
ที่ใส่ถุงมัน <laughs> นั่นไง
ที่เด้อ
เออ
อันนี้เรายังเก็บถุงมันไว้อยู่นะคะ
เออ
นี่ ใส่ไม่หมดนะคะ นี่ต้องคาดบ่ได้ที่สุดเลยก็คือแป้งนัวนี่นะคะ
ก็คือแป้งนัว สิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือแป้งนัวทุกคนสิเฮ็ดของกินอีหยังก็ย่าถ้าบ่มีแป้งนัวนี่แม่นบ่แซ่บเนาะทุกคน
แม่น ผงชูรส แม่น มีอยู่นี่แล้วก็ยังอยู่ในกับนี้อีกนะคะ ความขาดไม่ได้ของเรือนเรา
แม่น แม่น
อันนี้คือขาดบ่ได้แท้ๆเลยก็ขาดบ่ได้แท้ๆ
แม่นบ่มีต้องได้ไปซื้อ
แม่นบ่มี
ตัวอื่น
ต้องได้ไปซื้อปั๊บโลด
ก็คือ ตัวอื่นนี้ไม่มีก็ได้ แต่ว่าผงชูรสนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องมี
แม่น
ใส่เยอะก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่เราก็ชอบใส่เยอะ
แม่น เดี๋ยว
อันนี้เป็นส่วนของครัวเรือนนะคะแต่ว่าเกลือนี่ก็เป็นของลาว
แม่น เกลือนี่ก็อันนี้
ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ของลาวแต่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เกลือไอโอดีน
ค่ะ
นะคะ อันนี้คนลาวชอบ
<laughs> ชอบกินเกลือ
โอเค เดี๋ยวจะไปพาทุกคนไปเบิ่งอีกอันนึงเนาะ โซนอีกโซนนึงกะ
ที่ห้องน้ำใช่ไหม
ขาดบ่ได้คือกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาไว้บ่อนนี้เนาะ เพื่อจะได้สะดวกในการอันนั้นเลยเนาะ
อ่ะ หรือเราจะไปที่เรียวๆเลย
ไปที่เรียวๆ มาเริ่มอันแรกเนาะ อันแรกนี่บ่ได้อยู่ในห้องน้ำ แต่ว่าเฮาจับถือมานำเนาะ อันนี้น่ะเป็นสิ่งที่คนลาวขาดบ่ได้เลย ที่ใช้ทุกๆเช้าแลง เช้าสวยแลงก็ได้
ก็คือไลปอนเอฟ
บางคนมักนะ ไลปอนเอฟก็คือมักที่สุดเลย แบบมันใช้แล้วมันบ่มีกลิ่นมาตามหลังหั้นนะ แบบมันใช้แล้วก็เลยเลยเลยหั้นนะ นะ อันนี้ก็อันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นี่
ยาสีฟัน
ยาสีฟันนะคะ
หมดแล้ว
ความหมดของเรานะคะ อันนี้
ก็คืออันใช้ดีที่สุด
แม่น
ก็คือคนมักใช้
อันนี้นะคะ แต่เรา
ยาสีฟัน
แม่นนะคะ นี่ นี่คือของไทยหมดเลยนะคะ
แม่น ของลาวก็มี เราก็ใช้บ้าง แต่ว่ามันบางคนก็ใช้ถืก บางคนก็ใช้บ่ถืก แม่น ซี้นะ
มันขึ้นกับอันเนื้อ อันนี้ของเฮานำ อันนี้ก็คือยาสีฟันก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ใช้ทุกเช้าเย็น เช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือ
ยาบำรุงผม
ยาบำรุงผม อันนี้ก็
ครีมบำรุงผม
อันนี้บ่แน่ใจเนาะว่ามีหมดทุกเฮือนบ่ แต่ว่าน้องลี่ เฮือนน้องลี่มักใช้ ซื้อมานวดผมนะคะ มา อันนี้ก็คืออันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว แต่ต่อมาก็คือ
สบู่เป็นกล่อง
สบู่เป็นกล่องนะคะ สบู่ลัก
มันจะมีเป็นก้อนนำ
แต่เฮา
อันนี้เป็น
ใช้เป็นแนวนี้เอา แล้วเฮาก็ซื้อฟองมาใส่นะคะ เพราะคนมักแบบนี้ก็เลยซื้อแบบนี้ ซื้อเป็นก้อนหั้น รู้สึกว่าแบบอันฮุกบ่ทั่วถึงดี แล้วก็เลยมาใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหมดไปแล้ว แต่เราก็เก็บมา
ลัก
สบู่ลักนะคะ เอาต่อมาอีกก็คือ อันนี้ก็คือของไทยอีกนะคะ
เออ อันนี้ก็สบู่เหมือนกัน
อันนี้ก็สบู่เหมือนกันนะ กำลังใช้อยู่ หอมมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หอมมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ บางทีเราก็ใช้เป็นก้อน แต่ว่าช่วงนี้อันมักใช้เป็นแนวนี้นะคะ นี่ ก็ประมาณนี้เด้อทุกคน แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือยาสระผม คือยาสระผมนี้คนลาวสินิยมใช้เป็นของไทยที่สุดเลยเนาะ
มันจะมีหลายยี่ห้อ มีทั้งซันซิล มีอันแพนทีนอะไรมากมาย แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักใช้ แต่ส่วนหลายเขาเจ้าใช้อันเป็นยาสระหัวไทยหมดเลย
แม่น พวกอันซันซิลบ่ อีหยังต่างๆ โดฟก็มีเนาะ แต่ว่าพ่อโคตรกับแม่บาง
อันนี้เคลียร์วะ
มักเคลียร์นี่ เพราะว่ามันเย็นนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้ อันนี้ก็ขาดไม่ได้
อันหนึ่งที่น้องรถขาดไม่ได้เลยก็คือสบู่นะคะ รีวิวให้หน่อย
สบู่อะไรคะ สบู่
นาคา
นาคา
ใช้อะไรนะ ล้างหน้าแล้วก็ล้างตัวนะคะ
เออ ตัวนี้แบบนุ่มๆ เลยเนาะ นุ่มๆ เวลา
ตัวนี้ที่น้องรถใช้เอง อันนี้ก็เห็นว่ามันใช้คักก็เลยว่าใช้มาโดยตลอดนะคะ
อันนี้ก็ออกใหม่นะคะ แม่นละออกใหม่วะ
ออกโดนแล้ว
โดนแล้ววะ
สบู่
อันนี้ก็น้องรถขาดไม่ได้นะคะ แต่เฮาบ่ได้เน้นหนักว่าเป็นนั่น มีทุกครอบครัวบ่ แม่น แต่ว่ามันขึ้นกับคน
แม่นละ
ใช้ถืกนะคะ และอีกอันสุดท้ายที่เราใช้มาตลอดแบบตลอดเลยนะคะ ก็คือ นี่
แฟบ
สามแจ่วช่วยด้วยนะคะ แบบมีอันเบิ่งโฆษณาอยู่โทรทัศน์ตั้งแต่โดนพุ้นนะทุกคน นี่วันนี้เราก็ใช้มาโดยตลอดเลย ตัวนี้นะรู้สึกว่าใช้ดีก็ แบบอัน
แล้วแต่ผู้มัก
เครื่องเปื้อนๆ หั้นนะ แบบออกดีก็มัก มักตัวนี้นะ
แต่ว่าแฟบนี่จะใช้ของไทยหมดเลยอันสาสังเกตแต่ละครอบครัวได้
แม่น แม่น ตัวนี้ก็ใช้ดี
ที่คนลาวมักใช้นะคะทุกคน
ล่าสุดตัวนี้เราใช้หมดแล้วนะคะ นี่
ยังแต่ตัวนี้เนาะ
ยังแต่ตัวนี้อีกนิดเดียวนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ
ตอนนี้เฮาก็รีวิวแล้วแล้วเนาะทุกคน สิ่งที่ต้องอยู่คู่ครัวคนลาวนะคะ อันนี้ก็รีวิวจากเรือนน้องรถเองนะคะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือแป้งนัวนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็คือแบบจำเป็นที่สุดต้องขาดบ่ได้เลยอันนี้นะ เครื่อง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็รีวิวเครื่องในเฮือนแล้วแล้วเนาะ สิ่งที่คู่ครัวคนลาวที่ขาดบ่ได้เนาะ ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออันเครื่องแต่งกิน ก็คือแป้งนัว สิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดเลย และแป้งนัวก็คือแม็กกี้ แล้วก็อันใดอีกนะ ก็คือหลายๆ อย่างหั้นแหละที่น้องรถกับน้องลี่รีวิวไปหั้นแหละเนาะ อันนี้ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ สิ่งที่ต้องอยู่คู่ครัวของคนลาวนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้อีกก็คือแฟบซักเครื่อง แล้วก็ยาสระผมนั่นเอง
มีหลายอันหลายแนวที่ขาดบ่ได้ แม่น มันกะ อันนี้มันเฉพาะความคิดเฮาเนาะ บางคนก็อาจจะบ่กินผงชูรสอีหยังไปก็มี
โอ้ ส่วนหลายว่ากินเกือบทุกครัวเฮือนเลย
แต่น้อยสุดที่บ่กินหั้นนะ
ส่วนหลายมีแต่พวกผู้เฒ่าบ่มักกิน แบบพวกเขาเจ้าเจ็บหลังเจ็บแอวหั้นนะ แต่ส่วนหลายเขาเจ้าก็กินเบิดหั้นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เฮาก็รีวิวจากครัวเฮาเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ครัวน้องรถก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะทุกคน เวลาฝนตกฟ้าแดดมา กะฟ้าแดดมาแฮงกะจะแต่งกินลำบาก มันฮ้อนทุกคน
ฝนตกมาทีไร ผงชูรสละลายทุกที
แม่นนะคะทุกคน เฮาก็กำลังแผนจะแปลงเฮือนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มีโควิด แล้วก็เฮาก็ยุติก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้ไผมาพัวพันจากเฮือนเฮาเลยเนาะ ก็เลยว่ายุติก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาน่าจะเลื่อนไปปีหน้าพุ้น บ่ฮู้เลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ล่องซานโควิดระบาดหนักแฮงเนาะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องรจนา แล้วก็ช่องน้องหลีล่องซาน สาวลาวล่องซานด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรถก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย